นี่กำไรอยู่200,000 กว่าบาท
ครับ
ซื้อมา400,000นะครับ
โอ้โห
<laughs> แต่มันออกตัวหนักผมตัวท็อปผมน่ะคือ23กับ21แล้วไปออกออมสินซะมือเดียวกันพ่อ้
ครับ ครับโอ ยเนาะ
ถ้าออก23อยู่ ถ้าเป็นเลขใหญ่นะผมจะได้อยู่วัน4 ล้านนี่แหละ
ค่ะกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเด้อค่ะมื้อนี้แอดมินอยู่บ้านแม่หอมหวลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้พ้อเสี่ยจวนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แอดมินจะพาไปถามแนวทางดีๆจากเสี่ยจวนของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเด้อค่ะ
ครับเฮียจวนครับ
ครับครับสวัสดีครับทุกคนครับครับครับ FC ทุกคนนะครับด้วยสวัสดีครับครับทุกช่องครับครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม เมื่อนี้ ว่าสิมารบกวนตัวดิบตัวดีนำคือเก่าหลังวันนี้ฝันไปสันดอก
ฝันแล้วฝันว่าสองมือขึ้นหลังอะนะ
ครับผม
คือวัดก้อนอ่ะผมก็ วิ่ง2กับ3
แม่นแม่นแม่นอันนี้เจ้ได้ครับเจ้ได้
อะไรผมได้วิ่งกับลูด อะไรได้29ถ้าตัว29ผมมากดอก
ครับผม
เขาก็ได้กำไรอยู่200,000 กว่าบาท
ครับ
ซื้อมา400,000นะครับ
โอ้โห
แต่มันออกตัวหนักผมตัวท็อปผมน่ะคือ23กับ21แล้วไปออกออมสินซะมือเดียวกันพ่อ้
ครับ ครับโอ ยเนาะ
ถ้าออก23อยู่ ถ้าเป็นเลขใหญ่นะผมจะได้อยู่วัน4 ล้านนี่แหละ ผมเอาเจาะตัวหนักนะครับที่ 23กับ21ปฏิว่าความฝันเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ครับ
อันนี้งวดใหม่วันนี้ล่ะ
ครับผม
16 กค
16 กค
ฝันว่าไปเก็บเห็ดครับ ผมน่ะ
ครับผม
ไปเก็บเห็ดกับหมูล่ะจ๊ะห่อปลาแดกห่อเขาไปน้ำดิ
ครับผม
ไปเก็บเห็ดว่าไปเก็บกินมะขามน้อย
ครับผม
เห็นมะขามน้อยมันงามไปเก็บกินอยู่คู่หมองนี่สินะครับ
ครับ
กินแล้ว มันกินหน้าแล้วปวดท้องแม่
ครับผม
นี่สินะครับ หาหมองไหนก็ปวดท้องห้องน้ำก็บ่มี
ครับผม
ผมจะไปนั่งอยู่ซ้ายอย่างดอก แก้ส่งยังไงคนก็มาแก้ส่งยังไงคนก็มาจังซี่นะครับ คนไปเก็บเห็ดหลายๆจังซี่นะครับ
ครับ
ครับ
มันจะได้เห็ดดอกหนึ่งผม
ในฝัน
เก็บ ครับได้เห็ดดอกเดียว
ได้เฮ็ดหนึ่งดอก
ไปลักท้ายข้างโพ้นดิ
ครับ
ว่าปลอดภัยแล้วที่คนบ่มีว่าซั่น
ครับผม
ไปนั่งท้ายปลดทุกข์อยู่จนเรียบร้อยไปแล้ว
ครับ
บ่ได้เขาเจ้าอยู่ทั้งอันผัวเมียเขาเจ้าก็นั่งพักอยู่หันเขาเจ้าของบ่เห็นเพิ่น
โอ้
ครับ
อ่ะ
ในความฝันบ่เห็นเพิ่น ตอนนี้เพิ่นเลยคุยกันผมเลยจะนั่งฟังอยู่หั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขงวดก่อนน่ะเพิ่นบอกเรื่องเลขเด้ครับ
ครับผม
เลขงวดก่อนมา1กับ2ว่าซั่น
ครับ
งวดนี้มันสิมา6กับ7
6 กับ 7
หกกับเจ็ด
ครับ เพิ่นว่า6กับ7สิตียังได้ป่ะ
ครับผม
นี่แหละผมเรียกความฝันเนาะเป็นจังซั่น
ครับผมครับ
คือเสียงปูตานี่แหละ
ครับผม
คือเสียงคุณคือผมเคยเห็นได้ยินเสียงนี้นะครับ
ว่าเคยคุ้นเสียงนี้อยู่แต่บ่รู้จักว่าเสียงไผ
ครับผัวเมีย ครับ
อืม
เวลาวันก็มี1กับ2วันนี้มา6กับ7นะ
โอ้
บอกกันผัวเมียเพิ่น
ครับผมครับ
แล้วตัวผมมักไอ้ผมตีให้เนาะฮะ
ครับผม
วันนี้หลายแต่ผมวิ่ง6กับ7อยู่แล้วผมนะ
โอ้คือมั่นใจแล้วตัวนี้6กับ7
ครับ
ครับผมไม่เปลี่ยนแปลงผมมักเลยผมฝันเนี่ยผมที่เอาแต่ของผมโดยตรงนี่นะครับ
นี่ ครับผมแม่นๆๆ
ของไผผมบอกเกี่ยวผมเอาแต่ของผมเลยจังสินะผมซื้อแต่ของผม
เออ
แต่ว่า71น้องสาวโทรไปบอกก็17อ่ะกับ16ผมยังบ่ซื้อแล้วเขาจักบาทเลย
ครับผม
ผมมาของผมนะครับ
ครับ
ถ้าผมมักเต่าก็เอาแล้ว6กับ7ผมมั่นใจว่ามีแน่นอนครับ
ครับผม
ผมมั่นใจว่าโอ้ย7มันคือจะมาดูแท้สำหรับ ผมว่าในความฝัน
ครับ
เดี๋ยวผมตีเป็นตัวให้แล้วผมได้เห็นดอกหนึ่งเนาะ
ครับผม
ผมจะตี6 6 6 8เด้อตัวนึงเด้อครับผมตัวผมมักผมได้ใจ
ครับผมครับ
68
กับ778
668กับ778
ครับ
คันในไอ้ส่วนตัว
ตัวมักครับ
อัน ครับ
ผมมัก6กับ7นะครับ
ครับผม6กับ7แล้วในกรณีเบิ้ลนี่เป็นจังไดคือได้เบิ้ลครับเสี่ยครับ
ผมมักส่วนตัวผมว่ามันจะเป่าข้างหน้า
อืม
เอาได้จับมาใส่เป็นลักลอยนะครับ
โอ้
อะไรเพราะว่า ถ้ามันเป็น ความผมจะฝันมือขึ้นนะผมก็ฝันอะไรในป่าหลายผมเรียกว่าเอาแปดใส่จังสินะ
โอ้เตรียมสั้น
<laughs> เพิ่นมา6กับ7ผมต้องเอาแปดใส่อย่างนี้นะครับ
อ๋อ ครับ
FC นะที่
มันเลยคือบ่บาดเลยบ่
อืม
เราผมเลยฟันเข้าไปว่าเนื้อมันซ้อมผมซื้อลอตเตอรี่มือซ้อมผมเขาจะมาขายเขาได้ไปซื้อเขาจะมึง
ครับผม อืม
เราไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่มามันมีอะไรเนี่ย
โอ้
778
โอ
778 ครับ
้
778 778 778 778นะครับ668ครับผมซื้อ
778 668
ผมซื้อได้สี่ผมซื้อเลยของผมผมซื้อ อะไร
ครับ
เห็นบ่
ครับ
ครับผม778
668กับ 778ผมมักผมจะมักเรื่องสี่นะครับ
668นะครับ
ครับ
ซื้อเลย
ครับ
ผมครับ
เนาะแต่คนเบอร์อะไร
ครับผม
เนี่ยผมไปตลาดพุทธก็ได้หยิบไปซื้อ
โอ้แต่ก็ถือว่า ฝันเสียนี่สุดยอดแล้วล่ะ
ผม ไม่เคยหลุดเลยครับเลข
ครับผม
บ่เคยหลุด
วิ่งผมไม่เคยหลุดเลย
ต้องเข้าครับ
ต้องเข้าแล้วครับ คือว่าเนี่ยมี1 2 3แต่ผมเรียกเอา2กับ 3แล้ว18ผมก็ซื้ออยู่
ครับ
ผมฝันนะงวดก่อนน่ะเนาะ
อืม
ผมก็ถือของผมมา ตั้งแต่เดือนพฤศจิกามา ถูกทุกงวดแต่ไม่ได้มีงวดขาดทุนอยู่2งวด3 งวดเลย
ครับผม <laughs>
คือว่าเนื้อผมได้202,000
ครับ
ผมหมดแล้วทั้งหมดบ่400,000 380,000 เลยนะครับ
ครับผม
380,000
ผมมักเลย ผมจะรูดไปเลยนะครับ20ถึง 29 30ถึง39แล้วผมก็เน้นวิ่งล่างอีก2กับ3อยู่ล่าง
โอ้ อืม
วิ่งตัวละแสนนะครับ
ครับ
เราได้ บนใน200,000จังสินะมันถึง200,000นั่นว่าตัวรูดเนี่ย ตัววิ่งก็ได้400,000จังสินะ
อืม
นี่เป็น600,000หักทุนออกไปละ380,000มันเหลืออยู่220,000กำไร
โอ้
ของผม เอาถูกไว้ดีกว่าจังสินะครับ
ครับผม
เมื่อผมซื้อเลยผมไม่ได้เอาตัวไหนตัวเดียวนี่
ครับ
ไม่ใช่ผมบอกเป็นตัวแต่ผมบอกว่าได้แต่ผมจะพูดคือผมที่ตัว FC นะครับ
ครับ
เพราะว่า ยุคเขายากบากแพงเนาะมันก็คือว่าผมก็ไม่อยากให้ เพิ่น ผิดหวังกับผมจังสินะครับ
ครับผมครับ
FC ลองซื้อลองเบิ่งถามมาคือผมเป็นจังเอาเด้อ
ครับผม
668 778เป็นบ่ล่ะ
ครับ
อาจจะเอาอาจผมว่าอาจจะมา3ตัวก็ได้ จังสินะอาจจะว่ามียักตัวก็ได้จังสินะครับ
ครับผม
ครับ
คือไง
ซื้อง่ายๆผมอยากบอกเก็บตัวแล้วผมมัน
ครับ
ทุนผมลงทุนหลายนะ FC ซื้อคือผมบ่ได้ดอกนั่นบ่ล่ะ
ครับผม ครับผม
ผมซื้อผมวิ่ง6กับ 7ล่างเลยครับผมวิ่ง
ครับ งวดนี้
ครับ
ล่างโอ้เน้นล่างนี่ละประเด็น
ครับ
6กับ 7
นี่แล้ว
กับเจ็ดเน้นล่าง
ล่างนะครับ
ครับ
ผมวิ่งเลยครับผมวิ่งเลยถ้ามี6กับ7แสดงว่าผมถูก
ล่าง
ครับ
ครับผม ล่างพร้อม
ล่างว่าครับ
โอ้ครับ
อันนี้วิ่ง
แล้วตัว 668ผมก็การเอาบทไว้อยู่ผมก็ซื้อไว้อยู่แต่ผมวิ่งตัววิ่งนะครับ
วิ่งไว้แล้วนะครับเนาะ
โดยมากเลขผมเขาจะเลขล่างเลขวิ่ง
โอ้
โอ้เลขวิ่ง
เป็นเขาแต่ล่าง
ครับ
มากล่างนะครับ
แล้วผมชอบเป็นส่วนตัวผมนี่นะครับ
ครับผม
แล้วสโลแกนผมก็มีอยู่ก็คือว่า ทำงานทั้งปีก็บ่ซ้ำถึงเลขดีเท่านึงนั่นเลยนะครับ สโลแกนของผมมี
ครับผม
ทำงานทั้งปีไม่เท่ากับถูกเลขดีครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ถ้าถูกเลข3ตัวไม่ได้หลายเนาะ
ครับผม
แต่ FC ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ถ้าฝันคือผมก็จะเอาจังซี่ครับ
ครับ
ถ้ามักคือผมจะเอาเงินไผเงินมันเนาะเพราะบุญพระโชคเนาะมันก็เรียนกันเนาะ
ครับ ครับผม
ผมอยากให้มันได้อีหลีผมบ่เคยแพงเลขเลยเนี่ย
ครับผมแม่นแม่นแม่น
ผมไม่เคยแพงครับ
อีหลีตั้งแต่มาสัมภาษณ์เฮียเรามานี่ผมยืนยันได้ว่า ทุกเม็ดทุกหน่วยที่เราฝันก่อนแล้วนี่จังไดเราตีจังไดเราสิบอกทุกรายละเอียด
เออ
แต่ว่าก็ถือผิดหรือว่าผู้ใดที่จับแต่ว่าเราก็ถือแทบปีทุกงวดแต่ว่าผู้ใดที่มาจับเป็นกรณีใดเท่านั้นเด้ซื้อตามเราไหวบ่จังซี่นะ
แม่น
ครับ
ผมเราถือคู่งวดแล้วผมจะจับตัวนักถือบอคือมาวันนี้ผมจับถือตัวนักบ่ถือครับ ผมเรียน23กับ21พี่กับน้องมาแล้วนึง
ครับผม
ชุดที่ผมซื้อหลายผมรูดถ้าเรียกรูดนะครับ20ถึง29อย่างละ200ตัวนะ
ครับ
มันก็มัน96,000เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็มาวิ่งอีกแล้วก็มาจอดตัวหนักอีกนะครับก็จะมันถึง 3-4 แสนนะซื้อเลข
ครับ
อะไร FC พิจารณาเบิ่งถ้ามักคือผมจังเอา
ครับ
ถ้าบ่มักก็บ่เอาเรามันบ่ล่ะผมอยากให้มันถึงอีหลี
ครับ
ผมบอกด้วยความจริงใจจากใจผมล่ะ ผมอยากให้ได้อีหลีทุกคนเลยไม่อยากให้ผิดหวังจากคนอยากให้คนรวยมันทุกคนครับ
ครับ
ไปไสมาไสมันก็สิมีเงินมีคำแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
แล้วช่วงโควิดนี่เดี๋ยวถ้า เหมือนโควิดจะไม่เรียนน้ำผมมากินข้าวน้ำกันทุกคนจังซี่นะครับ
ครับ ครับ
นี่แหละผมก็สิเฮ็ดดูไปเพิ่นนี่สิ
ครับผม ก็กำลังสั่งอุปกรณ์มา
ก็ 78
ครับผม
ถ้าผู้มาผมได้เฮ็ดดอกหนึงนำได้ก็ซื้อ
ครับผม
ผมนึกกับ71ไปนำนะ เนาะกันเนาะ
อืม แถม61กับ71ว่าซั่น
ฮะไม่เป็นเลยเนาะตัวแถมเนาะ
ครับผม
61 กับ 71
61กับ71แถมไปนำได้5นั่นนะ มัน
61กับ71
เขาก็คิดว่า มันเลขยังไม่ออกได้ตัวเก่าแท้ก็สิว่าอีกกันบ่ล่ะมันก็บ่แน่เนาะ
ครับ
ไม่มีเลขดับนะครับ
ครับ
ทุกคน เขาใส่ทุกลูกผมเห็นเขาใส่อยู่ตอน
<laughs>
0 ถึง 9เขาใส่ทุกลูกไม่ใครว่าดับไม่จริงครับไม่ดับซื้อเลยเพื่อได้ไม่ครับ
ครับ
<laughs> ด้วยทุกคนนะครับ FC ทุกคนครับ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 
ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางดีๆจากเสี่ยจวนเนาะค่ะเนาะเพิ่นถูกเลขแทบทุกงวดเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นว่ามักนำเพิ่นจังซื้อเนาะค่ะ FC กะทางช่องก็เป็นแนวทางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ให้ FC พิจารณาก่อนซื้องวดนี้เฮามาลุ้นไปพร้อมกันกับเสี่ยจวนว่าเลขของเสี่ยจวนงวดนี้จะเข้าบ่เนาะค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ